ว้าว ในที่สุดก็มีวันนี้จนได้ วันที่ผมนั้นไม่ต้องไปถึงการันตี อันนี้ผมพูดจริงๆเลยนะ มัน มันมาขนาดนี้แล้ว ถ้าผมยังต้องพึ่งไปถึงการันตีเนี่ย แสดงว่าดวงผมตกมากๆ คือที่บอกอย่างนี้ไม่ใช่ว่าผมจะไม่ไปถึงการันตีนะครับ อย่างน้อยๆถ้าเป็นไปได้เนี่ย อย่างที่ผมเคยบอกไปอ่ะ เจอสองตัวเนี่ย มันดี เจอตัวหนึ่งก่อนไปการันตีเนี่ย แล้วก็ไปเจออีกตัวหนึ่งที่การันตีแบบเนี้ย จะโอเคหน่อย ในคลิปนี้ผมก็เลยจะไปหาตี้เล่นนะ เพราะว่าถ้ามันมาขนาดนี้เนี่ย หาตี้ไม่ยากครับ เพราะน่าจะตามหากันให้ควัก แล้วผมก็คือหนึ่งในนั้นที่จะไปตามหาน้องฟักทอง เอาละมาคำนวณกันสักเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมยังขาดอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าบวกลบไม่ผิดนะ ซึ่งนั่นส่งผลให้ผมต้องไปเจอ เจอกี่รอบนะ เอา ห้าสิบเจ็ด หาร สิบสี่ ปึ๊บ สี่รอบครับ สี่รอบนี่มันจะเจอเลยไหม อันนี้คำนวณมาเป็นตัวเลขเลยนะ ขออีกทีสิ คือผมต้องเอา สิบสี่ คูณ สี่ เข้าไป มันก็จะได้อยู่ที่ ห้าสิบหก แฮะ โอ้โห ยังขาดอีก อีกรอบหนึ่ง คืออย่างน้อยผมต้องเจอ ห้า ตัวครับ ต้องเจออย่างน้อย ห้า ตัว เพราะว่าถ้าเจอ สี่ ตัวเนี่ย มันจะได้อยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอีกแค่เปอร์เซ็นต์เดียวอะ ผมถึงต้องเจอหนึ่งรอบ อีกแค่เปอร์เซ็นต์เดียวต้องเจอหนึ่งรอบ อ่ะ แต่คิดในแง่ดีแสดงว่าในระหว่างรอบนั้นนะผมไม่จำเป็นต้องเจอ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกรอบก็ได้ แต่ถ้าเจอมันก็ดีกว่า จริงไหม อ่ะ เอาเป็นว่าผมต้องเจออย่างน้อย ห้า ตัวถึงจะเก็บครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในคลิปนี้จะเจอเลยไหม แต่ว่าสถิติที่ผมเคยเจอสูงสุดนะ ที่เป็นในตัวกิจกรรมนี่แหละ เล่นในครั้งเดียวอะเจอ สาม ตัวเนี่ย คือสูงสุดที่ผมเคยเจอแล้ว ที่เป็น main character ในกิจกรรมนะ เจอ สาม ตัวในเกมเดียว อันเนี้ยคือโคตรดี แต่ในคลิปนี้หวังแค่ สอง ตัวก็ได้ อย่างน้อย สอง ตัวผมต้องเจอ ถ้าไม่เจอก็คือไม่มีดวง <laughs> ไม่มีดวงจริงๆ เออ ไป ก็เดี๋ยวไปหาตี้เล่นเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในชั้นที่ห้า ไป แม่ เล่นหลายคนนี่มันดีจริงๆ แบบเร็วมากๆ อือหือ โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้โห เสียง <laughs> โอเค ไม่เจอนะครับ แล้วเสียง เสียงอา น้ำดำหก ใช่ เสียงนั้น เสียงนั้นใช่เลย คือที่ตกใจตะกี้นี้ <laughs> เพิ่งเลือกการ์ดไปเอง แล้วดันโชคดีได้ ได้ปุ๊บเลย อาจจะเป็นลางบอกเหตุก็ได้ครับว่าเรากำลังจะโชคดีจริงไหม แต่ว่าเข้าชั้นที่ห้าปุ๊บไม่เจอนะ ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ ก็ไม่มีอย่างอื่นนอกจากไปกันต่อครับ โอ้ ตอนนี้เกิดเรื่องนิดหนึ่งนะ เนื่องจากมีผู้เล่นคนหนึ่งในทีมนะครับ ที่พูดถึงน้องฟักทองนะฮะว่าถ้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 ายังเข้าใกล้ คือคนนี้น่าจะอ่าน่าจะเล่นเป็นหมาป่านะ คอยล่อ และมีการพูดถึงน้องฟักทองว่าถ้ายังเข้าใกล้มาอีกเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะอ่า <laughs> แค่บอกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับนายแน่นอน โอ้โห เดือดครับ เดือด ต้องมารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ เพราะว่าในนี้มีน้องฟักทองถึงสองคนเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครคือโจทย์กันนะ เอาละจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจะจะทำอะไรดีนะครับ <laughs> ก็ ก็เลยอ่ะเจออะไรที่มันน่าสนใจเดี๋ยว ก็เอามาให้ทุกๆคนได้ดูกันแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันต่อ อืม ตอนนี้ชั้นที่ อืม <laughs> ตอนนี้เจอค่อนข้างเยอะนะครับ ที่เป็นพวกเหล่า Twisted เนี่ย เจอเยอะมากๆ แล้วเล่นกันหลายคนอีกนี่คือ อภิมหาความวุ่นวาย เออ แต่ว่าจะมารายงานสถานการณ์อีกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีคนในทีมที่ชื่อว่าพาวจันพาวจันนะครับ ปวดเยี่ยวฮะ เขาปวดเยี่ยว แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะ โอเค มีคนไปแล้ว มีคนไปแล้วหนึ่งคน อ่ะ เอาเป็นว่าชั้นหน้าก็จะเป็นชั้นที่สิบแล้ว ก็มารอดูกันนะครับว่าจะเจอไหม สำหรับการรายงานเพื่อนปวดเยี่ยวนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกัน ไปกันต่อฮะ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆ โอเคฮะ ทุกคน มารายงานสถานการณ์อีกสักรอบแล้วกัน เนื่องจากตอนนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันครับ เหลือ เหลืออยู่สองคนได้ไงเนี่ย โอ้โห เกิดอะไรขึ้น คือก่อนหน้านี้น่าจะมากัน น่าจะหกคนมั้ง เหลือสองเฉยปุ๊บแล้วตุยกันเยอะมากฮะ ในชั้นนี้ เกิดอะไรขึ้น เป็นเพราะเพื่อนตามหากล่องพยาบาลกันหรือเปล่า นี่ครับจากในข้อความนี่ <laughs> เหมือนจะตามหากล่องพยาบาลกัน เออ แต่หากันไม่เจอนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าก็พาผมขึ้นมาเร็วอยู่นะ แค่ แค่ย่นระยะเวลาในการขึ้นมาได้นี่ก็โอเคแล้ว แล้วก็ยังเหลือเพื่อนอีกคนนึงด้วยก็ถือว่าไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ จริงไหม การรายงานนี้อาจจะดูแบบตัดฉุบฉับนิดนึงต้องขออภัย เพราะว่าการอัดคลิปของผมเนี่ย ถ้าช่วงไหนที่ผมประเมินว่าไม่น่าจะมีอะไรพูดเนี่ยผมก็จะกด pause คลิปไว้เนาะ เพื่อไม่ให้พื้นที่ของคลิปวิดีโอเนี่ยมันหนักเกินไป อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะ ข้อมูลของคลิปวิดีโอที่ผมอัดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ก็เลยต้องมีการลดทอนกันหน่อย โดยการกด pause บ้างบางจุดอะไรพวกนี้ อ่ะ เดี๋ยวตั้งใจเล่นก่อน <laughs> โมแต่พูดเดี๋ยวพลาดเอา มาฮะ ชั้นที่สิบกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ที่ ไม่เจอ เอ้ย เอาดีๆ <laughs> เอาดีๆ เอาดีๆนะ มันเกินไปนะ อ่ะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นไปได้อยู่จริงไหม ยังเป็นไปได้อยู่ แล้วรีเบคก้าเป็นอะไรเนี่ย What โอเคเพื่อนเดี๋ยวไปล่อมาให้แล้วกัน มานี่มา มานี่มา <laughs> เกิดอะไรขึ้น มีบั๊กแบบนี้ด้วย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ไม่เคยพบไม่เคยเจอ บั๊กเดินติด <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าไปกันต่อครับ ขอให้เจอเธออยากเจอจริงๆ ก่อนการันตีเนี่ย โอเคฮะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงชั้นที่สิบห้าแล้ว มันไม่ควรแล้วนะฮะ มันไม่ควรที่จะไม่เจอ มันต้องเจอแล้ว ตรงเนี้ยต้องเจอ เอาดูสิว่าจะเจอไหม โอเค เป็นไปอย่างที่คิดจริงๆ เจอนะครับ แต่ว่าขอหาตัวก่อน อยู่ไสนี่ อ่า เจอแล้วเจอแล้ว อยู่ด้านในนู้นนะครับ มีฟักทองตัวหนึ่งแล้วก็ อ่า ชื่ออะไรนะ ผี ผีตัวหนึ่ง แล้วก็รีเบคก้าอีกตัว โอเค ง่ายๆ รับมือง่ายๆ อยู่แค่ว่าผมต้องวิ่งหนีให้ทัน <laughs> ผมต้องวิ่งหนีให้ทัน เพราะว่าถ้าจะ โอ้ เดี๋ยวนะ ถ้าผมจะเสียไอเทมนี่ผมเสีย เสีย โอ้โห เสียหนักเลยนะครับ ผ้าพันแผล เอาจริงดิ ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม แต่ต่อให้ผมไปเสียเลือดฟรี แล้วก็มาปฐมพยาบาล ก็ไม่คุ้มอยู่ดี ไม่มีทางไหนที่คุ้มเลยครับ <laughs> ว่าเอาผ้าพันแผลไว้อัน ไว้อันแรกเนี่ย ไม่มีอะไรคุ้มเลย อาจจะเสี่ยงโดนขโมยอีก หรืออาจจะเสี่ยงเจอน้องฟักทองอีก ต้องแลกไอเทมฮะ เพราะว่าถ้ามาอาละวาดตอนนี้เนี่ย ดูจะเสี่ยงเกินไป น่าจะสกัดน้ำดำกันไม่ทัน เอาละ เหลืออยู่เท่านี้ อืม มีใกล้ๆไหม ใกล้ๆ ไม่มีเลยเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน ตรงนี้ ตรงนี้ ให้หน่อยได้ไหม นี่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  พอดีว่าเป็นผ้าพันแผลน่ะ ไม่อยากจะเสีย เพื่อนนั่นหน่อยไหม เอาเลยเพื่อน เอาเลย อย่าบอกว่าอันแรกก็ผ้าพันแผลเหมือนกันนะ เพื่อน เพื่อนไปแล้วครับ <laughs> คือถ้าปล่อยให้มันข้างเนี่ย อันตราย อืม เอาไป เอาไป <laughs> เอาไป โอ้โห เดี๋ยวไปหาข้างหน้าก็ได้ เพราะว่าระหว่างทางที่ที่จะมาถึงชั้นนี้เนี่ย ผมเจอไปเยอะเหมือนกันนะ ผ้าพันแผลอะ แต่ส่วนใหญ่คือไอ้นี่ครับ อ่า พื้นที่เก็บผมเต็ม แล้วไม่จำเป็น <laughs> ไม่มีความจำเป็นต้องไปเก็บเพิ่มไง ผมก็เลยไม่ได้ไปเก็บมาเพิ่ม คือไม่ว่าจะซื้อหรือว่าเก็บก็ตามอ่ะ การเอากล่องพยาบาลหรือผ้าพันแผลไว้ที่ช่องแรกอ่ะ อันตรายนะครับ อันตราย เออ อ่ะ แต่ก็ช่างเถอะ ยังไงก็ต้องให้น้องฟักทองเห็นให้ได้ก่อน แค่นี้จะถือว่าโอเคแล้ว การวิจัยนี่จะได้เพิ่มแบบเต็มพิกัด อุ๊ยสวยแล้ว ผมอันท้าย ต้องไปหาก่อนต้องไปหาก่อนเดี๋ยวผมใช้อ่ากล่องช็อกโกแลตในการวิ่งหนีเลยมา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 โอเคโอเคเห็นผมแล้วเห็นผมแล้ววิ่ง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 เอ้ยแต่ผมยังไม่ได้เก็บอ่า โอ้โหผมยังไม่ได้เก็บไอ้นี่เลย <laughs> อ่าอะไรนะ แคปซูลเออผมไม่ได้เก็บแคปซูลเลยโอ้โห สวยแล้ว แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยยังไงก็ต้องเจอห้าอ่าเจอห้ารอบอยู่แล้วน้องฟักทองเนี่ยยังไงมันก็ต้องเจอห้ารอบ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังถือว่าไม่ได้เสียหายหนักกำลังโอเคอยู่เอาละชั้นที่สิบหกนะครับไฟดับแถมไม่เจอ ก็ไป คือถ้าเจอระหว่างชั้นนี้ก็ถือว่าเป็นโบนัสมากๆดีมากๆนะ ก็ขอว่าให้เจออีกทีแล้วกันแล้วก็ไปให้ถึงชั้นที่ยี่สิบ <laughs> โอ้โห โอเคข้อความขึ้นเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เอง <laughs> ไม่ใช่เองอ่าชั้นนี้ชั้นที่สิบเจ็ด โอ้ลาเซอร์ดัสเซอร์อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้เพื่อน <laughs> อยู่ดีวิ่งตัดหลังมา โอเคในชั้นนี้มีตัวที่ไม่สามารถโจมตีได้ด้วยเงื่อนไขบางประการซึ่งอ่าง่ายอยู่ง่ายอยู่ไม่ได้ยากแถมห้องสว่างอีกอือหืออันนี้ดีจัดจัด อ่ะไปไปกันต่อ เอาหน่อยเอาหน่อย อือหือ อีกแค่นิดเดียวเอง อย่าเพิ่งเห็นได้ไหมขอร้องมามา มามา ตอนนี้ทางสะดวกอยู่นะครับเรียบร้อย อ่าวิ่งเลยไหม จัดไปจัดไป วิ่ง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 ปรูดโอ้โหมันวิ่งมันวิ่งเท่าผมเลยเนี่ย อุ๊ย โดนไปที ไม่เป็นไรเพราะว่าชั้นต่อไปคือชั้นที่ยี่สิบนั่นเอง เฮ้ย เจอสองตัวฮะ เดี๋ยวตัวนี้ต้องไปเก็บแคปซูลก่อนอย่าพลาดอย่าพลาดตัวที่แล้วนี่ผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้เก็บเลย น่าจะไม่ได้เก็บ แต่ก็อย่างที่บอกครับมันไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้นเพราะสุดท้ายเนี่ยผมก็ต้องเจออย่างน้อยห้าตัวอยู่แล้วแต่ว่าถ้าผมได้ตัวนี้เก็บครบเมื่อไหร่ก็เหลือแค่สามตัวเท่านั้นที่ต้องเจอ เอาละจริงๆเผื่อใครสงสัยเนาะว่าเอ๊ะทำไมผมไม่เล่นไปให้ไกลกว่านี้ที่ไปให้ได้มากกว่าชั้นที่ยี่สิบเนี่ยจริงๆก็ไปได้ครับไปได้แต่ว่ามันจะนานแถมไม่ชัวร์ไม่มีอะไรการันตีด้วยนะว่าถ้าไปเนี่ยมันจะเจออีกไหมมันก็คือการเสี่ยงดวงนั่นแหละ เอาเป็นว่าหลักๆเนี่ยก็ยี่สิบชั้นก็เพียงพอแล้วครับไม่ต้องไปเยอะอะไรขนาดนั้นเนาะเล่นมาถึงปุ๊บก็ออกแล้วก็หาตี้เล่นใหม่แล้วก็หวังดวงสุ่มเอาช่วงนั้นนะหวังให้เจอ ยิ่งในช่วงนี้นะครับที่มีการเพิ่มการพบเห็นของน้องฟักทองเนี่ยอันนี้จะดีมากๆเออแล้วผมได้เก็บแคปซูลบ้างไหมเนี่ยลืมไปเลย ก่อนหน้านี้ผมได้เก็บไหมเนี่ยผมไม่ได้สังเกตเลยนะ โอเค เจออันนึงนะครับ อีกอันผมเจอยังไม่รู้นะ แต่ว่าโอ้โหกล่องพยาบาล ถ้าผมเก็บก็ไปได้อีกนะ แต่ไม่เอาแล้ว <laughs> เหลือคนเดียว อีกเจ็ดเครื่องด้วย อื้อหือ พอแล้วกัน อันนี้อีกอันนึง ปึ๊บ โอเค โอ้โห อยู่ใกล้ อยู่ใกล้แค่นิดเดียว <laughs> เออ เอาละมา มา มาเลย มาเลยฟักทอง เรียบร้อยครับ ครบแล้ว ไป เดี๋ยวกลับไปที่หน้าล็อบบี้กัน มาครับ กลับมาในหน้าล็อบบี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ วันนี้เจอสองตัวแบบช่ำๆ ได้ โอ้โห ขึ้นอย่างเยอะ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า แต่สุดท้ายก็ต้องเจออีกสามตัวนะ ใช่ไหม ถ้าเจอสองตัวก็เป็นยี่สิบแปด อ่ะ สุดท้ายต้องเจอสามตัวอยู่ดี อีกแค่นิดเดียวแล้วครับ และถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เหมือนกิจกรรมนี้ ก็อีกแค่นิดเดียวแล้วนะ ก็น่าจะจบแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่อ่ะ สุดท้ายผมก็จะพยายามเก็บให้ครบแล้วกัน ก่อนที่กิจกรรมจะจบเนาะ แต่แหมจริงๆก็อยากเล่นวันนี้นะ แต่ตอนนี้นี่คือเวลาตีหนึ่งแล้วครับ <laughs> เวลาตีหนึ่งแล้ว ก็อยากเล่นอีก แต่ว่าไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปตัดคลิปด้วย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม